สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อวันนี้ก็คือเขาจะใช่คู่ Twin Flame ของคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลย ตัวเลือกที่1เรียกว่าสีขาว ตัวเลือกที่2สีดำ และตัวเลือกที่3สีม่วงนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่1กันเลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครอยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครนะคะ ก็สามารถมาเปิดใจมาดูกันที่นี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง sensitive หรือเรื่องที่ ไม่กล้าเปิดใจคุยกับคนใกล้ตัว หรือเป็นเรื่องที่เราแบบไม่มั่นใจไม่ชัวร์ว่าคุยไปแล้วจะรู้สึกแย่หรืออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ โอเคนะ ถามว่าเขาจะใช่คู่ twin นะคะ เขาจะใช่ twin ของคุณไหมแอนมองว่ายังนะ Energy เหมือนกับไม่อ่ะ เขาเข้ามาเพื่ออะไรบางอย่าง แต่ยังไม่ใช่ twin อาจจะเป็น twin ตัวปลอมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่เท่าที่แอนดูจากพลังงานไพ่ เหล่านี้นะ มาเพื่อบางอย่าง แต่ยังไม่ใช่ twin ยังไม่ใช่คู่ twin ของคุณนะ ใครที่เลือกกองที่1เนี่ย แอนมองว่ายังไม่ใช่นะคะ ดูเหมือนจะมีแบบอะไรที่คล้ายๆ Twin Flame อยู่ แต่ยังไม่ใช่ twin ของคุณ แล้วก็ยังไม่ใช่คู่ของคุณด้วยนะคะ เข้ามาเพื่อบางอย่างอาจจะมาหวังผลประโยชน์จากคุณหรืออะไรจากคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนอยากให้รู้เลยว่าเขานะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ ยังไงดีนะ เหมือนกับ ถ้าเขามีปฏิกิริยาที่มาหายหายไม่ชัดเจนไม่อะไรอย่างเงี้ย แอนบอกเลยนะว่าไม่ดีนะคะ ไม่ดีไม่เด่น ไม่ดีแน่นอน คือมันเป็นทรายที่ทำให้คุณเห็นว่าคนคนนี้ยังไม่ใช่ เขาเข้ามาแล้วเขาจะต้องจากไปจากเรานะคะ เขาจะไม่ได้แบบเข้ามาแล้วอยู่กับเราตลอด เขาเข้ามาเพื่อบทเรียนบททดสอบบางอย่างที่คุณจะต้องเจอจะต้องเกิดขึ้นกับคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนคนนี้จะเป็น twin ของคุณไหม ก็ยังไม่ใช่ twin ของคุณนะคะ แล้วก็แถมเพิ่มเติมยังไม่ใช่คู่ของคุณด้วย แต่คุณก็ไม่สามารถหนีคนคนนี้ได้ คุณจะต้องเจอมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องติดอยู่กับคนคนนี้มันเหมือนเป็นคู่ karmic มากกว่านะคะ แล้วไพ่บอกว่าจะต้องอยู่กับคู่ karmic คนนี้ค่อนข้างนานด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่จะต้องเจอเกิดขึ้น จะต้องเจอคุณได้ไพ่การเรียนรู้นะคะ มันจะต้องเกิดการเรียนรู้ขึ้นนะคะ มันจะต้องมีบางอย่างที่คุณจะต้องเจอนะคะ เพราะถ้าคุณไม่เจอกับคนนี้คุณก็ต้องไปเจอกับคนอื่นนะคะ ยังไงก็หนีไม่พ้น แต่ยังไงก็ตามไพ่ก็บอกว่ายังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่ twin ของคุณ เพราะว่าคุณยังไม่เจอคู่ twin ของคุณนะคะ คนนี้ก็อาจจะเป็น ตัวปลอม เป็น false twin flame หรืออะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ว่าเท่าที่อ่านดูนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นมากมายสักเท่าไหร่ในตรงนี้เนาะ ก็ถือว่าอยากให้เราเนี่ย คิดบวกนะคะ คิดบวกเข้าไว้ ไพ่บอกจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วคุณเหมือนจะได้ไพ่ lesson ด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหม learn lesson มันเป็นบทเรียนที่คุณจะต้องเจอบทเรียนที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะ แล้วคุณก็ต้องปล่อยวาง เดี๋ยวถึงเวลามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือเมื่อถึงเวลาเนี่ย เขานะคะจะต้องออกไป เพราะคนคนนี้เป็นคู่ karmic ของคุณนั่นเองนะคะ เป็น karmic partner นะ เขาจะไม่สามารถอยู่กับคุณได้ระยะยาว เขาจะเข้ามาได้แค่แป๊บหนึ่ง ทำให้คุณอาจจะเรียนรู้กับการรักตัวเอง ไว้ใจตัวเอง เชื่อตัวเอง แล้วคุณเองก็ต้องแบบปล่อยวาง แล้วก็เขาเองก็ต้องไปจากชีวิตของคุณ อะไรประมาณนี้ แต่เท่าที่อันดูนะ ก็ถือว่า โดยรวมแล้วอะ มันค่อนข้างที่จะ มันน่ามั่นใจอะ นะคะ มันก็ มั่นใจ ไม่รู้ทำไมอันถึงพูดความมั่นใจ เหมือนมาสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองอะ เหมือนคุณจะต้องมั่นใจให้กับตัวเอง คุณจะต้องเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยจากพลังงานของคุณกองที่1นะ คือเขาเข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยเติบโตแล้วก็มีความที่จะกล้าเป็นตัวของตัวเอง คิดเพื่อตัวเอง ทำหน้าที่เพื่อตัวเอง รักตัวเอง นะคะ แล้วคุณก็จะดึงดูดนะคะ ให้คุณเนี่ยได้พบเจอกับคนที่ใช่ คุณได้ไพ่ passion นะคะ ทำให้คุณกลับมามี energy หรือทำให้คุณเนี่ยเปิดใจที่จะยอม คุณอาจจะเป็นคนที่ทำแต่งานไม่ได้สนใจความรักหรือเปล่า แล้วการที่คนคนนี้เข้ามาเนี่ย เพื่อที่จะให้คุณเปิดใจหรืออยากมี passion ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาให้กับคุณในวันข้างหน้า แต่ยังไม่ใช่เขาคนนี้นะ อย่างไรก็ตามนะคะ กองที่1แอนมองว่าค่อนข้างจะผิดหวังนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตคุณในช่วงจังหวะหนึ่งของคุณอยู่แล้วนะคะ ถึงจะไม่ใช่คนนี้ บอกไว้เลยว่าคนที่ใช่ที่ยังไม่เจอยังไม่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเขาจะดีกว่านี้แน่นอน เดี๋ยวคุณจะแบบรู้สึกเปิดใจเอง คุณจะหลงรักเขาเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคนนี้ยังไม่ใช่คู่ทวินของคุณนะคะ ประมาณนี้นะ กองที่1เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลย สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ เซนซิทีฟ ไม่กล้าปรึกษากับใครนะคะ หรือเป็นเรื่องที่คุณต้องการการ confirm ได้หมดเลยนะคะ sensitive มากๆ กลัวว่าใครจะไม่เข้าใจมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวล โอ้ คิงถือเหรียญคนนี้หน้าตาจะบอกหน้าฐานะสังคมดีหน้าตาดีด้วย โอเค โอ้โห สี่ไม้เท้านะคะ Strength เขาเข้ามาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวบางคนแอนเห็นว่าอาจจะเจอแบบออนไลน์สื่อโซเชียลยังไม่ได้เจอตัวจริงนะคะแต่เขาแบบเป็นคนมีฐานะ มีฐานะดีมีความมั่นคงในชีวิต เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับดูดีไปหมดนะคะแตกต่างจากคุณมากๆเลยนะคะคนคนนี้ชีวิตไลฟ์สไตล์มองว่าเขาเป็นคนที่ มีเงินนะคะชีวิตสบายไม่ต้องทำงานก็สบายก็ได้บางคนเนี่ยหรือว่าทำงานแล้วมีความมั่นคงมากๆนะคะอยู่ในเมืองอยู่คอนโดหรูๆแต่งตัวไลฟ์สไตล์แบบไฮโซก็ได้นะคะหน้าตาดีดูดีมีเสน่ห์นะคะการงานดีการงานเด่น มีทุกอย่างนะคะ เป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาตินะคะได้เหมือนกันโอ้ไพ่แบบได้สำหรับได้คิงถือถ้วยนะคะถามว่าเป็น twin ไหม twin ของแท้เลยคนเนี้ยนะคะใช่เลยนะคะตั้งแต่ไพ่สี่ไม้เท้ามาก็คือเป็นคนที่คุณจะต้องแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่อ่านดูอ่ะ เหมือนกับตรงเนี้ย อานมองว่า คือ เป็น twin นะแต่อุปสรรคก็เยอะนะคะเพราะไพ่บอกว่าจะได้เจอกันในรูปแบบ ที่เราคิดไม่ถึงกันก่อนอะแล้วเราจะต้องอาจจะต้องดีลกับคนคนนี้หรือเขาจะต้องอยู่ในความทรงจำเราในหัวเรา ตอน ระยะยาวกว่าที่จะได้มาเจอกันนะคะเพราะคนคนนี้จะค่อนข้างที่แบบเป็นคนที่บ้างานติดเรื่องงานโฟกัสแต่งานอะไรเงี้ยเป็นหลักเลยหางานหาเงินหางานเป็นหลักประมาณนั้น นะคะแต่ถ้าไม่ว่ายังไงก็ตามเท่าที่อ่านดูนะคือคนคนนี้ก็คือจะเป็นคนที่ เป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีมากๆเลยถ้าเราได้ลงเอยกับเขาเขาจะดูแล take care เราอย่างดีเขาจะปกป้องเราเขาจะคอยใส่ใจเราพาเราไปเที่ยวด้วยนะคะหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยนะว่าคุณจะได้ twin flame ที่แบบดีมากๆนะคะคุณจะได้เรียกว่าจะได้คู่ชีวิตที่ดีเลยดีกว่ามาพร้อมกับความมั่นคงมาพร้อมกับทุกอย่างจริงๆมาพร้อมกับทุกด้านทุกทางเลย เพราะฉะนั้นนะคะกองที่2แอนมองว่าคุณได้เจอ twin คุณแล้วนะคะแต่คุณอาจจะยังไม่ได้ลงเอยกัน นะคะแล้วซึ่งทำให้แอนเห็นอะตรงภาพเนี้ยมันจะเป็นตึกสูงๆเนาะ กับไพ่ The Tower มันคล้ายๆกันอยู่นะเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเมืองหรือมีกิจการมีธุรกิจใหญ่โตนะคะเป็นที่รู้จักอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากเป็นแนวแบบท่านประธานผู้บริหารหรือมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ก็ได้เราได้ไพ่ Universe นะคะเป็นคู่ที่จักรวาลจัดเตรียมมาให้นะคะเป็นคู่ที่คุณขอ คุณขอด้วยนะคะบางคนไปขอก็จะเจอเลย คุณเห็นเลข 11 11 บ่อยเนี่ยก็ confirm ให้คุณนะว่าคนนี้แหละเหมือนสี่ไม้เท้าเลยนะคะว่าเป็นคู่ twin ของคุณแท้แน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงเลยแต่ว่าเวลาระยะทางสถานการณ์ต่างๆอาจจะต้องใช้เวลานานนานมากๆกว่าที่คุณและเขาจะได้มาเจอกันกว่าที่คุณและเขาจะได้ลงเอยกันตรงนี้อาจจะนานเลยล่ะ นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนกับ เหนือเป้าหมายคุณไปหน่อยอะไรเงี้ย คือเกินเอื้อมนะคะ อะไรอย่างงี้ก็ตามนะ แต่เขาก็คือคู่คนมันใช่ ยังไงก็ใช่ ทำให้นึกถึงพวกแบบเรื่องราว fairy tale อะไรเงี้ย คุณชายกับคนทั่วไปอะไรเงี้ยนะ คุณหญิงคุณหนูกับคนทั่วไปได้หมดเลยนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ขอให้คุณเชื่อนะ ไพ่บอกว่าเราเชื่อในรูปแบบที่เรารู้สึกดี เชื่อต่อไป คิดบวกต่อไปนะคะ อะไรจะเกิด เดี๋ยวมันถึงเวลามันก็จะเกิดนะคะ แต่คนคนนี้เขาเหมือนกับอยู่ในฐานะที่แบบใหญ่โต คนรู้จักเยอะนะคะ มีคนติดตามเยอะอะไรเงี้ย หรือสื่อโซเชียลมีคนติดตามเยอะมากก็ได้นะคะ ได้หมดเลย คุณได้ไพ่ช่วงซัมเมอร์นะคะ ซัมเมอร์อาจจะได้มาเจอกันหรือเปล่า ช่วงกลางปีหน้าร้อนนะคะ อาจจะทำให้คุณและเขาเนี่ยได้มาเจอกันนะคะ ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Fairy ซิมีอะไรที่จะออกมาบอก กองที่2ไหม แต่กองที่2ชัดเจนมาก นะคะว่าใช่ long distance อีกแล้วนะคะ มีเรื่องของระยะทางนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกล ต่างแดน ต่างวัฒนธรรม ภาษา ศาสนา ธรรมเนียม อะไรเงี้ย ก็ได้นะคะ แล้วก็ divine timing trust ก็ออกมาด้วย ขอให้เชื่อนะคะ เชื่อต่อไป แล้วเมื่อถึงเวลามันก็จะเกิดขึ้นนะคะ อดทน อย่าคิดมาก อย่ากังวลมากนะคะ กล่องที่2 ถือว่าออกมาดี แต่คุณต้องทำใจในเรื่องของเวลาระดับหนึ่งเลยเหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3นะคะ ก็ สีม่วงนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องบางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร ก็ จะได้บอกนะคะ จะได้แบบช่วยแนะนำหาทางให้เนาะ ได้หมด sensitive เรื่องที่ sensitive มากๆ ไม่กล้าเปิดใจนะคะ หรือต้องการการ confirm ได้หมดเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิกองนี้เขาจะใช่ twin ของคุณไหม นะคะ สี่เหรียญนะคะ ดูเหมือนมีความเป็นไปได้นะ 9ถ้วย The Fool นะคะ เหมือนแอนมี energy ของคนกองนี้นะ Queen ถือถ้วยนะคะ กองนี้ energy แปลกๆอยู่นะ แต่แอนเห็นว่ามีความเป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่ม 8ไม้เท้านะคะ คุณอาจจะดีลคนออนไลน์ คนทางไกลสื่อสารผ่านจิตวิญญาณหรือเปล่า connect กันผ่านจิตวิญญาณหรืออะไรประมาณเนี้ย นะคะ ก็ได้นะ ตอนแรกเห็นนึกว่าเป็นไพ่ The Star นะเนี่ย จริงๆมันเป็น8ไม้เท้านะคะ ไม่เหมือนคุณอยู่กันคนละทิศคนละทางคนละที่คนละจุดกันอยู่อะ ยังไม่ได้มาเจอกันเลยอะ บางคนนี่อาจจะยังไม่ได้อ่านว่าแล้วมันต้องมี something นะคะ ไอ้นี่ออกมาให้ King กับ Queen ออกมาให้เป็นคู่กันนะคะ แต่มองว่าสำหรับกองนี้คุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องของ Twin Flame เลยนะคะ เพราะว่าไพ่บอกว่าคุณเป็นคู่กันไม่ว่าคุณจะอยู่ห่างกันแค่ไหนไกลกันแค่ไหนนะคะ คนที่มันเป็นคู่กันหรืออะไรกันเนี่ยมันก็จะใช่นะคะ Hierophant เห็นไหม เป็นคู่กันนะคะ แต่มองว่ากองนี้ ถามว่ามันจะเหมือนกับแนวแบบ energy ของ twin เลยไหมอันมองว่ามันไม่ได้หนักเท่า twin นะคะ ก็ถามว่าเป็น twin ไหมก็ต้องบอกว่าเป็น twin ได้นะคะ แต่อันมองว่าจะเป็นคู่ชีวิตคุณมากกว่า เป็นรักแท้มากกว่า ซึ่ง energy มันจะ soft กว่า twin อีกนะคะ คุณเป็นคู่กัน แต่ถ้าถามว่าจะเรียกว่าเป็น twin ของคุณไหมก็เป็นได้นะคะ เป็น twin ได้ ไม่มีปัญหานะคะ เพราะคุณมีความคิดความต้องการคล้ายๆกัน ถึงคุณจะ บางคนนี่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะ อาจจะเป็นคนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างศาสนาอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ต่างถิ่นต่างที่ แต่รวมๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าความแตกต่างไอ้คุณและเขาจะรู้สึกว่าความคิดเราคล้ายกัน ความต้องการเราเหมือนกัน การใช้ชีวิตเราเหมือนกันเป๊ะเลย ประมาณนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่อ่านดูนะ กองที่3ถือว่าออกมาดีเลยค่ะ ก็ถามว่าเขาจะเป็นคู่นะคะ เป็นคู่ twin ของคุณไหมก็เป็นได้ แต่อันมองว่าอยากให้มองเป็นคู่แบบรักแท้ true love อะไรเงี้ย จะโอเคกว่านะ ถึงคุณจะต้องแบบแค่ connect กันผ่านสื่อโซเชียลผ่านออนไลน์คุยกันออนไลน์อะไรเงี้ย มันก็มีความเป็นไปได้ที่เขาแบบจะเป็นคู่ของคุณหรืออะไรเงี้ย แล้วก็มีไพ่ขึ้น ลักษณะว่าเขาอยากจะดูแลคุณให้ดีนะ เขาจะดูแลความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างดีเลย เขาจะทนุถนอมคุณเขาจะทนุถนอมความสัมพันธ์นี้ให้ได้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนความอ่อนโยนความโรแมนติกมากเลยอ่ะ นะคะจริงๆอันมองว่าคนกองสามน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นเขา แต่แค่คุณอาจจะแบบคิดไม่ถึงว่าคุณจะเจออะไรที่ดีขนาดนี้ นะคะ อันนี้มันมาพร้อมกับความอ่อนโยน เห็นไหมถ้าคุณดูกระต่ายเต้นนี่สิ เนี่ยมันมี connection อยู่นะคะ คือเนี่ยมีความอ่อนโยน มีความอ่อนไหว คุณได้ไพ่ love นะคะ ออกมา นี่เขารักคุณนะคะ คุณรักเขา เขารักคุณ คุณรักเขาเป็นคู่รักกัน นะคะ true love จริงๆ มีคำว่า love นะ true love อันอยากให้กองสามเรียกว่า true love มากกว่า twin flame นะ เพราะมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกแบบมันดีอ่ะ มันแบบ มันโอเคมากๆเลยนะคะ แต่พอพูดถึงถามว่าจะเป็น twin ไหมนะคะ ไพ่ twin flame ก็ออกมาให้ ก็เป็นคู่ twin นะคะ บางครั้งก็จะมีแบบเงียบๆห่างๆหายๆบ้าง แต่ก็มันไม่ได้หนักเท่าคู่ twin อื่นสักเท่าไหร่ของคุณ แอนมองว่ายังไม่แรงมาก บางทีเวลาอาจจะนานอาจจะช้าก็จริงนะคะ แต่ว่าโดนกันทุกคู่อยู่แล้วเรื่องตรงนี้เนาะ แต่บางคู่เนี่ยเจอเรื่องราวแย่ๆกว่านี้อีกคู่ของคุณแอนมองว่าเป็นอะไรที่ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น คุณอาจจะต้องคอยติดตามสื่อสารผ่านแอป คุยกันผ่านแอปกว่าจะได้เจอกันอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่ทรมานคุณ แต่สุดท้ายเมื่อไหร่ที่คุณได้เจอกันนะคะ คุณแอนมองว่าเนี่ยมันเหมือนกับชุดแต่งงานเลยนะ คือคุณจะแต่งงานกันไวมาก ลงเอยกันไวมากๆเลยนั่นเองนะคะ เอามาดูเพิ่มเติมว่ามีอะไรอีกบ้าง เซอร์ไพรส์ มาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ มาแบบไม่บอกอะไรทั้งสิ้นนะคะ บทจะมาก็มา นึกจะเจอก็เจอนะคะ มันจะเกิดความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเกิดขึ้นในรูปแบบความโรแมนติกที่มันเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ความเซอร์ไพรส์นั่นเอง อาจจะเป็นความที่คุณเคยขอไว้นะคะ ก็จะเป็นจริง ถ้าคุณว่ารู้สึกว่าถ้าคนนี้ใช่ขอให้คุณเห็นนั่นเห็นนี่ แล้วคุณเห็นนะคะ ก็ขอให้คุณเชื่อ เพราะว่าเขาเองก็คือคู่ของคุณนะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ใช้ชีวิตอยู่กับคุณตลอดไปนะคะ แอนมองว่ากอง3 energy พลังงาน soft สุดเลยอะ soft สุดดีสุดโอเคสุดนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเป็น twin ไหมเป็น แต่แอนก็อย่างที่บอกเนาะ อยากจะให้มองว่าเป็นรักแท้คู่ชีวิตคนสุดท้ายของคุณดีกว่า เป็นความรักที่ดี เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานมาให้ เพราะคุณได้ไพ่ Hierophant นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดเตรียมไว้ให้คุณแล้ว ประทานไว้ให้คุณแล้วนะคะ คุณไม่ต้องห่วงเลย เหมือนเก็บไว้ให้คุณแล้วคนดีๆคนนี้นะคะ ก็ขอให้คุณเชื่อว่าคุณเนี่ยคู่ควรกับคนที่ดีเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เลยก็เป็นกำลังใจให้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ